สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็กศิริวัฒน์นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มา ต่างจังหวัดนะครับ ก็มาที่สวนพ่อหนูนานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ สถานีแรกนะครับ ไก่ไข่นะครับผม ไก่ไข่ นี่เพิ่งลงนะครับ ไก่พันไข่ อันนี้ลงไปสามสิบตัวนะครับ รุ่นนี้เป็นไก่แม่สาวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไข่นะครับ ก็ตอนนี้เลี้ยงมาได้ประมาณ ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ ไก่พันไข่ นี่ปล่อยออกมา ให้เดินเล่นนะครับ นี่ก็เป็นเล้า เล้าไม่ใหญ่นะครับ ก็ แต่รองรับได้นะครับสามสิบตัว นี่ปล่อยออกมาเดินเล่นตามธรรมชาติครับ เพื่อให้เขา แข็งแรงแล้วก็อารมณ์ดีจะได้ไข่เยอะๆนะครับ อันนี้เป็นเล้าเดิมนะครับ เล้าเดิม ก็ เหลือแค่สามตัวนะครับ ชุดนี้ ได้สองปีแล้วนะครับ <laughs> นี่น่าจะใกล้เลิกเลิกไข่แล้วนะครับ นี่กวินนะครับ เจ้าของสวน <laughs> บอก นี่พามาดูสวนผักนะครับ อันนี้ ผักคะน้านะครับคะน้า มันสวยเลยนะครับ อันนี้ ต้นหอม ต้นหอม นี่ อันนี้ฝีมือกวิน <laughs> ผักเขียวปีนะครับ โอ้งามครับอีหลีพี่น้อง พาชมนะครับ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวพาดูใกล้ๆนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องเออ กำลังงามเลย มีมะเขือเทศ งามครับเขียว เขียวจีเลย พาดูนะครับ นี่ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ แบบนี้คะน้านะครับ โอ้สวยงามเลยทีเดียว อันนี้น่าจะเป็นกระหล่ำ นะครับกระหล่ำกำลังตั้งช่อตั้งดอกนะครับ กระหล่ำ นี่สลัด สลัดนะครับ หลังจากเหลือจากเอาไปกินปีใหม่แล้วนะครับ <laughs> ก็ยังงามอยู่ นี่ต้นหอมครับ อันนี้ก็ กระหล่ำนะครับกระหล่ำ ฝั่งนี้สวยงามเลย โอ้ยดอกหัวใหญ่ครับพี่น้อง ยอดเลย
จ้าดอกกระลำดอกน่ะมันจะงาม
นะ นะ
กระลำดอกมันเป็นดอกแล้วย่าไปพุ่นล่อง
กระหล่ำดอก
อ่า
มีกระหล่ำดอกด้วยนะครับ
ดอกขาวๆเออพุ่นพุ่นพุ่นย่าไปพุ่นอันนี้บรอกโคลีดอกนี่
ปัง ฮะ
พี่มันจะล่องพี่แม็กมันจะเห็น ย่าก็ไปล่องนี่ที่มีสักหลักนี่
เดี๋ยวพาไปดูกระหล่ำดอกนะครับ
อ่าอีกช่วงนี้นี่ละนี่ละ
อ๋อนี่นี่นี่เห็นแล้ว อ๋อนี่นี่นี่กระหล่ำดอกครับพี่น้อง
เออ มันใกล้ๆมันจะเห็นดอกไงมัน
นี่นี่นี่ กระหล่ำดอก กำลังออกดอกนะครับ
ไม่ไม่เอาอยู่
สวยงามเลย
ไหน
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม็กศิริวัฒน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาทำคลิป ให้ชม เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็มาที่ สวนพ่อหนูนาครับโอ้โหยอดเลย เดี๋ยวจะพาไปดู สวนถั่วนะครับถั่วฝักยาว นี่ก็ ระหว่างทางก็มีมะละกอนะครับ มะละกอแล้วก็มีบวบ มีบวบกำลังขึ้นนะ กำลังออกดอก เนี่ย โอ้ยยอดเลยครับ ไงเจอแล้วสวนถั่วครับ ถั่วฝักยาวนะครับ เป็นฝักยาวๆเลยนะครับ ยอดเลยครับ งามเลย มีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับ ให้ดูมุมสูงนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องแม็กศิริวัฒน์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ